สวัสดีค่ะ พบกับแอมในรายการที่นี่มืออาชีพ รายการที่จะพัฒนาระดับความรู้ทักษะความสามารถ โดยระบบคุณวุฒิวิชาชีพ กับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ วงการสตาร์ทอัพต่างรู้กันดีนะคะว่า Health at Home คือผู้มาก่อนกาล ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยสูงวัยนอกโรงพยาบาลค่ะ ขณะที่การจะหาผู้ดูแลที่ดีและเหมาะสมได้สักคน ก็ต้องบอกว่ายากพอๆกับการถูกลอตเตอรี่เลยแหละค่ะ แต่ถ้าคุณได้รับการประเมินรับรองด้วยระบบคุณวุฒิวิชาชีพ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยาก ที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องยากนั้น แอมไม่ได้พูดเองนะคะ แต่คุณหมอผู้เริ่มต้นทำสตาร์ทอัพในชื่อ Health at Home เล่าให้ฟังค่ะ
ปัจจุบันนี้นะครับผู้สูงอายุก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดแล้วนะครับเยอะขนาดไหนก็คือว่าในแต่ละปีนะครับนับจากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นนะปีละหนึ่งล้านคนต่อปีเลยทีเดียวนะครับผมเองก็มักจะบอกกับผู้ดูแลทุกคนนะครับว่าเอ้ยอาชีพนี้ยังไงเนี่ยก็ไม่ตกงานแน่นอนนะครับเพราะว่ามีแต่ความต้องการมากขึ้นทุกทีทุกทีนะครับผม จำเป็นมากนะครับที่ผู้ดูแลเนี่ยควรจะมีใบรับรองนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยตัวผู้ดูแลเองจะได้รู้ว่าเวลาที่เราเสียไปที่เราไปเรียนเนี่ยมันได้มาตรฐานจริงหรือเปล่าเพราะหากไปเราเรียนมาแล้วเป็นทักษะที่ไม่ถูกต้องเนี่ยสิ่งที่จะมีผลเสียสำคัญที่สุดก็คือตัวผู้สูงอายุหรือคนไข้ที่เราไปดูแลนะครับหากเรามีทักษะไม่ถูกต้องมันอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเราได้ทำงานร่วมกับสถาบันนะครับในการที่จะรับรองหลักสูตรแล้วก็เพื่อจะปรับหลักสูตรเนี่ยให้ได้มาตรฐานระดับสากลนะครับผมแล้วก็ทำให้ทั้งผู้ที่เรียนหรือผู้ที่อยากจะประกอบอาชีพผู้ดูแลนะครับใน Health at Home เนี่ยนะครับรวมถึงผู้ใช้บริการเนี่ยได้รับความมั่นใจครับผม
Health at Home ถือว่าเป็นองค์กรรับรองที่ทำหน้าที่แทนสถาบันคุณวุฒิเราได้คัดแล้วนะคะว่าที่นี่มีความพร้อมในเรื่องของกระบวนการภายใน การที่จะสร้างความเชื่อมั่น การที่จะดูแล การที่จะรับรองแทนเราตามมาตรฐานที่กำหนด และจะได้มาซึ่งบุคลากรที่มีคุณภาพตามมาตรฐานอาชีพ อันนี้คือกระบวนการที่เรียกว่าการรับรองที่สถาบันจะไปรับรองหน่วยงานใดๆก็ตามนะคะ ที่จะทำหน้าที่แทนแน่นอน Health at Home คืออีกหนึ่งในองค์กรรับรองด้านการดูแลผู้สูงอายุที่เรามั่นใจว่ามืออาชีพอย่างแน่นอนค่ะ
สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพยังมีหลักสูตรที่น่าสนใจอีกจำนวนมากเลยนะคะ คุณผู้ชมที่อยากจะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เพื่อตอบโจทย์โลกของการทำงาน สามารถเข้ามาดูรายละเอียดตามข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ และสำหรับวันนี้แอมลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ